ตำรวจเรียกแล้วเอางานงอก เสียงแหลมทำงานลำโพงเสียงแหลมเสียงกลางทำงานลำโพงเสียงกลางเสียงเบสทำงานลำโพงเสียงเบส ที่ละไว้ที่ลำโพงพี่มันมีเสียงพอกๆอ่ะ มันเป็นเพราะว่าจริงๆดอกซับพี่ควรจะทำงานอยู่ที่ความถี่30เฮิรตซ์ถึง100เฮิรตซ์ แล้วหลังจาก100เฮิรตซ์เนี่ยปล่อยให้ passive ตัวนี้มันตัด network ตัวนี้มันตัดให้100เฮิรตซ์เนี่ยมันไปส่งให้ดอก mid low 6นิ้วตัวนั้นทำงานแทนไปถึง 4,500 เฮิรตซ์แล้วหลังจาก 4,500 เฮิรตซ์ที่เป็นภาระของดอกเสียงกลางเนี่ยให้เสียงกลางทำงานอยู่คนเดียวพอ ไปให้เสียงแหลมทำงานต่อที่ 4,500 เฮิรตซ์ขึ้นไป เมื่อคุณแบ่งความถี่ตรงนี้ได้ตรงเมื่อไหร่ปัญหาที่คุณได้ยินพอกๆคือคุณน่ะเอาลำโพงเสียงเบสน่ะ ทำงานไปเกยกับลำโพงเสียงกลางซึ่งจริงๆลำโพงเสียงเบสมันควรทำงานอยู่ที่ย่าน sub bass หรือไปทำงานย่านเบสหรือไปทำงานย่าน mid low คุณต้องให้มันทำงานย่านความถี่ช่วงย่านหนึ่งทำไมเป็นไงครับเถ้าแก่ เพราะดอกลำโพงที่มันทำเป็นแบบ full range หรือทำงานที่ความถี่ได้กว้างๆมากๆแล้วมันไม่พอกอ่ะ ส่วนใหญ่ราคามันสูง แต่เราซื้อดอกมาเล่นกันราคาหลักร้อยหลักพันต้นๆพอไปแตะหลักหมื่นมือแตก ดอกฝรั่งที่เขา stroke ลึกๆอ่ะที่บูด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 เนี่ยเล่นตั้งแต่30เฮิร์ตซ์ขึ้นมายันถึง60เฮิร์ตซ์70เฮิร์ตซ์นู่นน่ะไปยัน dance ยันใบเลื่อยอีดวงเดียมยันแสดงสดน่ะ เล่นตู้เปิดน่ะเขาถึงไม่เคกเพราะสเปคดอกเขาแรง spider เขาเหนียวแน่นแต่ของเราอะ stroke นิดเดียวอะหมดแรงแล้ว นอนแผ่เบสอาหลา หมดแรง พูดเรื่องนี้บอกเพื่อนเข้าใจง่ายเลยนะรู้กันนะครับ รู้กันนะครับ stroke นิดเดียวแม่งก็เหนื่อยแล้วหมดแรงแล้ว40-50เนี่ย นะครับโดนเมียถีบอีกบางที stroke ตอนหาไข่ต้มเลยครับใช่เฮียต้องกินไข่ต้มครับใช่ ทีนี้